对抗命运轨迹，我选择逃避，无论如何却渐行渐近的距离。嬉笑中被隐去你脸上的痕迹，奋不顾身的心流泪的流离，步步回首，满地零落一片狼藉，扬起信念，书写一片华丽崛起。没什么能够取代我们习惯一体，不抛弃不放弃。生命中流荡着悲喜叹息，谁能坚守正义？那一个个加并肩前行的记忆，值得被珍惜。漫长又短暂的四季，如果一人经历这无言揉碎的别离，所有的不羁，流星的勇气，遥远的距离，都编织在青春的梦里。当我们重聚，疯狂被铭记，热泪盈眶的记忆，不抛弃，不放弃。
ความเดิมตอนที่แล้ว เขาประกาศว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เป็นฝ่ายชนะ ยอดเยี่ยม สนามนี้หัวหน้ากับจูจูชิงทัวเกียรติคืนมาได้
อี้เทียนเหิง อย่าหาว่าข้าดูถูกเลย
ถ้าไม่มีสำนักวิญญาณยุทธกั้นอยู่ โลกใบนี้ คงจะเป็นของเรานานแล้ว
หากเจ้าเดือดร้อน ต้องการข้าขอเพียงเอ่ยปาก ไม่ว่าลำบากแค่ไหนถังซานต้องไป
วันนี้ตระกูลราชาเทียนโตและโรงเรียนสำนักวิญญายุทธได้เข้ารอบชิงแพ้ชนะ ขอเชิญสองทีมที่เตรียมพร้อมต่อสู้ลงสนามได้ ตอนที่หนึ่งร้อย แต่ก็เหมือนการประลองของโรงเรียนซือไหลเคอร์ในสนามก่อนระดับชั้นไม่ใช่หลักสำคัญ โรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตจะโจมตีกลับได้หรือไม่
ไอ้หนู ตะลึงเลยเหรอ
ข้าว่าการประลองนี้ไม่จำเป็นต้องดำเนินต่อไปแล้ว ข้าว่าเราสามคนก็พอจะต่อกรกับพวกเจ้าเจ็ดคน ยอมแพ้ซะเถอะ
อี
ยังไม่ได้ลองเลยแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าไม่ได้
เจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตก็ยังมั่นใจนะครับขอประกาศให้โรงเรียนสำนักวิญญาณยุทธและโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตเริ่มการประลองได้
ทักษะที่สี่
อืม
อย่ามองตานาง
ไม่มองตาก็ไม่เป็นไรงั้นเหรอ <laughs> พวกเขาเรียกข้าว่าจิ้งจอกสวรรค์ ขยับตัวไม่ได้ทำไมเป็นแบบนี้
ทักษะเสน่ห์อาคม ไม่ได้มาจากดวงตาเพียงเท่านั้น
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ ไม่ทักษะรวมวิญญาณยุทธ
นั่นคือทักษะรวมวิญญาณยุทธของสองคน อาคมปีศาจเน้นควบคุมภายในขอบเขตการควบคุมการสัมผัสทั้งห้า การการกระทำทุกคนจะถูกลดลงห้าสิบส่วน
แสงสีแดงเจิดจ้ามองเห็นไม่ชัดเลย
ฮะ วันนี้คงจะดูไม่ออกว่าใช้กระบวนท่าอะไรกัน พวกเขาคงไม่ต้องการให้คู่ต่อสู้เห็นศักยภาพอย่างชัดเจน
ปีศาจสีม่วง
ฮะเฮ้ย
เอ้าเอ้าซื้อหลัวนี่ทำไมกระเด็นออกมาเหมือนถูกถีบอย่างนั้นล่ะมองไม่เห็นและไม่ได้ยินเสียงการต่อสู้เลย
ไม่หยุดไม่มีเสียงร้องเจ็บปวด ดูท่าพออีกฝั่งลงมือเอาสื่อเหลือก็คงจะสลบไปแล้ว
โย่ โย่ โย่
กระเด็นออกมาใหญ่เลยโอ้โห โรงเรียนสำนักวิญญาณยุทธเผชิญคู่แข่งที่คาดไม่ถึงว่าจะโจมตีโดยใช้เพียงทักษะรวมวิญญาณยุทธของสองคนก็โจมตีอีกฝ่ายสี่คนได้สบายสบาย ถูกโยนออกไปแล้วครับ ในเวทีตอนนี้โรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตเหลือเพียงอี้เทียนเหิงกับตูกูเยี่ยนสองคนและจะยืนหยัดได้นานแค่ไหนกัน
พิษ อยู่ในเขตแดนของเราก็ใช้ไม่ได้ผลเหมือนกัน ตูกูเยี่ยน
พิษของเจ้าไม่พอจะทำอะไรข้าได้หรอก
ออกไปซะ
เยี่ยนเยี่ยน
ข้าจะเห็นแก่ตระกูลของเจ้า จะไว้ชีวิตเจ้า
ไม่เคยปรากฏมาก่อนครับโรงเรียนสำนักวิญญาณยุทธเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในการประลองนี้จริงๆการประลองสนามนี้โรงเรียนสำนักวิญญาณยุทธเป็นฝ่ายชนะ โอ้ สะเทือนใจจริงๆ
วันนี้ได้เจอ ถึงเข้าใจความน่ากลัวของโรงเรียนสำนักวิญญาณยุทธไม่ต้องสงสัย ผู้ชนะเลิศสุดท้ายต้องเป็นพวกเขาอย่างแน่นอน
สนามก่อนโรงเรียนสื่อไหลเคอร์แสดงฝีมือได้ดีก็จริงแต่เทียบกับโรงเรียนสำนักวิญญาณยุทธแล้วมันก็ไม่แน่นะ
เห็นไหมล่ะเห็นไหม นี่แหละความแข็งแกร่งแค่เจออาคมปีศาจฝีมืออย่างพวกสื่อไหลเคอร์จะทำอะไรได้
นึกไม่ถึงเลยว่าสำนักวิญญาณยุทธจะเก่งกาจยิ่งกว่าที่คิดเอาไว้
การประลองวันนี้พวกเขาสร้างความหวาดกลัวให้ผู้คนก็จริงแต่เมื่อไรก็ตามที่ทุกคนเจอเขาพวกเจ้าห้ามเสียขวัญอย่างเด็ดขาดถ้าดูการประลองคิดอะไรได้บางอย่างในกลุ่มพวกเราการรวมทักษะของหูเลี่ยนหน้ากับเสียเย่ถึงแม้จะแข็งแกร่งที่สุดแต่ว่าพวกเขาก็มีจุดอ่อนเช่นกัน
ว่าไงนะ
คนฝีมือดีสามคนกับอีกสี่คนต่อสู้ร่วมกันน้อยมากย่อมไม่รู้ใจกันเท่าเด็กของเรา
ถูกต้อง ในสนามก่อนๆทั้งสามคนไม่เคยลงสนามด้วยกัน
ถ้ารอบต่อไปเป็นการประลองรอบที่สี่ นับว่าเราโชคดีที่จับสลากไม่เจอพวกเขา เราจะติดตามการประลองของโรงเรียนนี้อย่างใกล้ชิด เพื่อศึกษาลู่ทาง
ครับ
ตำนานจอมยุทธภูตถัง
ซาน
การจับสลากรอบสี่สามทีมที่แข็งแกร่งอย่างเห็นได้ชัดอย่างสำนักวิญญาณยุทธโรงเรียนวายุเทพและโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ ล้วนจับไม่ได้คู่กับอีกสองทีม เราเลื่อนขั้นเป็นสามทีมแข็งแกร่งแล้วไม่น่าจะมีปัญหา
การประลองของโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงทั่วราชอาณาจักรจบการแข่งขันในรอบตัดสินครับรอบที่สี่นี้ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนสำนักวิญญายุทธโรงเรียนวายุเทพโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ที่ได้เลื่อนเป็นสามทีมแกร่งพวกเรารอคอยการประลองของสามทีมแกร่งที่จะจัดในหอสังฆราชต่อไป
ข้าตั้งชื่อให้เขาแล้ว เจ้าต้องจำไว้นะนี่เป็นลูกชายของเรา
ไปกับข้าเถอะอย่าไปเป็นเครื่องบูชาอย่าไป
อาจารย์ท่านก็นอนไม่หลับเหรอ
เตียวซานพรุ่งนี้การประลองสามทีมแกร่งจะเริ่มแล้ว
เห็นว่าพรุ่งนี้สังฆราชก็จะไปดูการประลองด้วย
ไม่ต้องห่วง เจ้าสนใจแค่การประลองก็พอส่วนเรื่องอื่นๆเราอาจารย์จะคอยช่วยเหลือเจ้าเอง การประลองครั้งนี้ไม่ใช่เล่นๆทีมที่แพ้เข้าชมการประลองไม่ได้ พอผ่านเข้าประตูไป ข้าจะต้องอยู่ในห้องพักรับรอง ตั้งใจสู้กันล่ะ
องค์สังฆราชเสด็จแล้ว
มีแค่ท่านพ่อกับอาจารย์เท่านั้นที่ข้าจะคุกเข่าให้เป็นสังฆราชแล้วยังไง
เด็กหนุ่มด้านซ้ายคนที่สองก็คือถังซาน
ใช่แววตาทรงอำนาจเทพปีศาจสีม่วง ราวกับวิญญาณข้าจะถูกฉีกจากกันเลย
บังอาจ กล้าล่วงเกินองค์สังฆราชอย่างนั้นเหรอ
เจ้าคือถังซานศิษย์อาจารย์ใหญ่เช่นนั้นหรือ
พะยะค่ะองค์สังฆราช
ดีมาก บุคลิกนิสัยเหมือนอาจารย์เจ้าในตอนนั้น
ไม่บังอาจเทียบกับอาจารย์
ลุกขึ้นเถอะ ข้ามองเห็นความหวังจากตัวพวกเจ้าทุกคน เบื้องหน้าหอสังฆราชข้าหวังว่าจะได้เห็นความแข็งแกร่งและพรสวรรค์ของเจ้าทุกคน ผู้ชนะในท้ายที่สุด จะได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากสำนักวิญญาณยุทธ
โอ้ยลำแสงเนี่ยกระดูกวิญญาณนั่นกระดูกวิญญาณนี่
กระดูกวิญญาณสามชิ้น
แยกออกเป็นกระดูกแขนขวาหัวกะโหลก และกระดูกขาซ้าย
นั่นมันกระดูกวิญญาณ
โอ้ย
โอ้ยได้แค่หวังแต่ไม่อาจเอื้อม
นี่นี่ราชธินานามพรหมยุทธ์หลายคนในสนามยังจะอยากได้อีกเหรอ
กระดูกวิญญาณสามชิ้นนี้ออกมาจากสัตว์วิญญาณหมื่นปี แยกออกเป็น กะโหลกสติปัญญาที่รวบรวมสมาธิ แขนขวาเปลวไฟที่ปะทุเพลิงเผาไหม้และขาซ้ายไล่ตามวายุที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วในนั้นกะโหลกสติปัญญาได้มาจากสัตว์วิญญาณที่อายุสูงกว่าห้าหมื่นปี เป็นกระดูกวิญญาณชั้นหนึ่งที่องค์สังฆราชพระองค์ก่อนสังหารมาได้โดยพระองค์เอง
สังฆราชองค์ก่อนเหรอ
เชียนสินจี
กระดูกวิญญาณที่เกิดจากสัตว์วิญญาณระดับสูงยิ่งมีประสิทธิภาพกระดูกวิญญาณสามชิ้นนี้มีมากกว่าหมื่นปีเป็นสมบัติชั้นยอด แน่นอนว่ายกเว้นกระดูกวิญญาณภายนอก
กระดูกวิญญาณภายนอกโจมตีรุนแรงมาก สามารถทะลวงนำพิษร้ายแรง ตอนลงมือไม่สนใจสภาพแวดล้อม นึกไม่ถึงว่าเจ้าอายุเพียงแค่นี้ จะมาถึงระดับนี้ได้
กระดูกวิญญาณภายนอกแล้ว
กระดูกวิญญาณทั่วไปมีทั้งหมดหกชนิด ในนั้นส่วนลำตัวล้ำค่าที่สุด ต่อมาก็คือส่วนหัว ต่อไปคือแขนขวา แขนซ้าย ขาซ้าย ขาขวา ส่วนคุณค่าของกระดูกวิญญาณภายนอกเหนือชั้นกว่าหกชนิดนั้นมีจำนวนน้อยที่สุด แต่ความสามารถและการเติบโตกลับล้ำค่ามากมาย และในระบบทั้งหมด โดยเฉพาะกระดูกวิญญาณระดับสูงที่เกิดจากสัตว์วิญญาณแสนปี
ทักษะวงแหวนวิญญาณเสริม จะเติบโตจนแข็งแกร่งตามศักยภาพวิญญาจารย์แล้วมันเติบโตได้ด้วยเหรอ
การเติบโตของวงแหวน ก็จะถูกจำกัดจากอายุของสัตว์วิญญาณตัวเดิม อย่างเช่นวงแหวนร้อยปี ก็จะไม่มีพละกำลังเกินกว่าร้อยปีได้ แต่กระดูกวิญญาณต่างกัน ไม่เพียงเพิ่มศักยภาพของวิญญาจารย์ได้ แต่ยังแข็งแกร่งจนพัฒนาได้ตามศักยภาพของวิญญาจารย์ ยิ่งได้กระดูกวิญญาณเร็วเท่าไหร่ การพัฒนาของมันจะยิ่งนานขึ้น ศักยภาพวิญญาจารย์ก็ยิ่งเพิ่มเร็วมากขึ้น ด้วยความช่วยเหลือของวิญญาจารย์พรหมยุทธ์จื้อหลิง เซียวซานจึงประสานกระดูกวิญญาณขาแมงมุมได้และแข็งแกร่งขึ้น ถ้าพวกเด็กๆได้กระดูกวิญญาณสามชิ้นนี้แล้วก็ พลังในการต่อสู้ต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน แต่ว่า
แน่นอนว่าผู้ชนะย่อมมีหนึ่งเดียว ดังนั้นกระดูกวิญญาณสามชิ้นนี้ ต้องเป็นของผู้ชนะเลิศคนสุดท้าย หวังว่าพวกเจ้าจะทุ่มเทเต็มที่ หาญกล้าช่วงชิงเกียรติสูงสุด อืมฮะได้แน่
ตอนนึงมันสั้นนิดเดียวใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องรีบไป เปิดวีแชทแล้วสแกน คิว อาร์ Code ที่นี่จะบอกพวกเจ้าเองนะ โดยเฉพาะวอลเปเปอร์ของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์ ผลงานเพื่อนๆ แถมยังมีฉากเด็ดๆ รอเจ้ามาชมกัน
ไว้ อุ๊ย ไปโลกัน ไปไปละ
จูชิง นี่นี่จูชิง อย่าเข้าใจผิด ถ่ายโฆษณาน่ะ ถ่ายโฆษณา ฮะ จูจูชิง
กรงเล็บโลกันร้อยกรงเล็บโลกันโลกันสังหาร